เฮ็ดแซนด์วิชเด้อพี่น้อง ต้องปิดปาก
Um, I
แซนด์วิชเขาเอิ้นว่าอิตาเลียน
there
ใส่แฮม
with the
เคยกินแฮมไหม เคยกินแฮมไหมคะ
Yeah, I don't. He said around. He said around three o'clock, but
อืม ใส่ไป จะเป็นจังซี่นะคะ แล้วก็ใส่ พัปเปอโรนีสี่อัน
Yeah, I'll I'll let you know whenever I go home.
สี่อัน แล้วก็มีซาลามี่ ซาลามี่ ซาลามี่เป็นจังซี่
All right. Okay. All right. I'll talk to you later.
นี่ใส่ ก็หน้าตาเป็นจังซี่ค่ะ อิตาเลียน yeah แล้วก็ใส่ แล้วแต่สิใส่ผักหยัง How different is salami? How different salami and this this we put uh uh pepper in it, right? The red pepper.
I don't know.
See?
Yeah.
Like a ground red pepper.
Maybe. I don't know.
Right? And mix with the mix mix with salami. Then do pepperoni, right? Eat not mix pepper this one. Salami. <laughs> มันอันเดียวกันแหละสีแดง <laughs> ก็จะใส่หอมแดงแล้วก็ชีสลงไป โอ้ชีสอยู่นี่สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด เฮ็ดงามๆ เออ ยังบ่ โอ้ยลงหน้าลงหลังเขาแล้ว ลงหน้าลงหลังเด้อเฒ่าแล้วเด้อ เนี่ย ใส่สามอัน ส่วนปาปโรนีนี่ใส่สี่อัน ใส่หลายมันก็เต็มขนมปังพี่น้องเอ้ย จะมาเป็นคนซื้อได้ให้ใส่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่เด้ อืม อืม นะ ปาปาโรนี จักสิซ้ำใดละเด้อข่าวบ้านเมืองเฮานะ ใส่อีกก่อน <laughs> ย้านเขาบ่อิ่ม <laughs> ใส่หลายๆโลดเนาะพี่น้อง ชีวิตในอเมริกานี่ล่ะเฮ็ดงานพิซซ่า ได้เดือนเท่าใดวะติ เดี๋ยวนี้ลดลงแล้ว เพราะว่าจะมาบ่ได้เฮ็ดหลายแล้ว ให้น้องๆเขาเฮ็ด เพราะว่าช่วงช่วงโควิดนั่นจันมาได้เฮ็ดงานหลายกว่าหมู่อีตนเขาแหม เมื่อเมื่อเช้านี่อั่น manager ถามว่าจะมาทำงานเพิ่มไหม ที่ที่ว่าไปทำงานพิเศษสองวันในเมืองนะจะมาบอกว่าจะมาไม่ทำเพิ่มหรอกให้คนอื่นทำเถอะว่าคนอื่นเขาไม่มีงานทำว่าซั่นจะมาว่าจั่งซี้แหม อันนี้อีหลีเดะจะมาบ่ได้โลภมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่มีงานทำว่าซั่นก็ให้คนอื่นทำงาน จะมามีความรู้สึกจั่งซี้ เจ้าของอั่นรู้จักเฮ็ดงานกินเฮ็ดกินอยู่นะ ก็หมายถึงว่าขายของออนไลน์แหน่อิหยังแหน่นะ มันก็เลยอยู่ได้แหม อีตนคนที่เขา พวกอั่นคนเม็กซิกันน่ะ เขาตกงานเยอะแยะพี่น้อง อื้อ อีตน ตนชาติ เขาฮักกันคือหยังนี่แต่คนเม็กซิกัน อืม นั่นล่ะ ก็เลยแบ่งให้เขานำงานนั่นน่ะ จันมาเฮ็ดบ่มีรู้จักเมื่อยจักเม็ดเดะงานน่ะ มักเฮ็ดงานแหม อืมผัวก็ซักผ้าอยู่บ้านกวาดบ้านอยู่บ้านแหมผัว <laughs> มาก็เฮ็ดงาน เบิ่งจันมาสไลด์แฮมนี่ เต็มนี่นะ มามักเฮ็ดจันมามักเฮ็ดความสะอาด มักเฮ็ดงาน อืม จั่งว่าบ่มีหมู่ หมู่หนีหมด หมู่หนีหมด อืม อืม เขาว่าขายแต่ของหลายว่าซั้น <laughs> หมู่ก็ได้ หาแต่เงินเนาะสาวจัน บางคนก็ขี้คร้านแล้วก็อยากได้เงิน มีแขนมีขาคือกันนะ คนเราน่ะมันบ่มีความคิดบ่น้อวะ อืม จันมาล่ะเฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำว่าซั้น แล้วม่วนนำเฮ็ดงาน งึดนำคนขี้คร้านแหม โอ้ย ขี้คร้านตายแล้วมันก็อยากได้นั่นได้นี่ จ่มให้ไผจ่มให้คนขี้คร้าน จ่มให้คนขี้คร้าน ผู้ใดเบิ่ง YouTube ผู้ใดขี้คร้านก็จ่มให้ผู้นั้นล่ะ มันอายตายมันหยังเฮ็ดงาน เมื่อยอยู่ไส เดี๋ยวมีเงินมีทองก็รวยงามเองแหละ อยากแต่งตัวจั่งใดก็แต่ง เวลามีเงินมีทองนั่นน่ะ ไอ้ที่บ่มีเงินแล้วอวดรวยคืออวดได้วะ ซังเว้ย ใจร้าย ใจร้ายคน อือฮึ ไปแล้วล่ะ manager ถ้าว่ามีข่อยเฮ็ดงานแล้วก็หนี What time is now?
Uh, almost three.
Oh oh อะไรตก <laughs> Almost three ล่ะ จะมาเลิกงานสี่โมงแลงมื้อนี้ โอ้ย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  อ้วนคักอ้วนแน่จันมาบ่สน อ้วนยังมีกิน <laughs> จะออกกำลังกายอยู่ ถ้าบ่ปิดปากเดี๋ยวน้ำลายลงในแซนด์วิชเขานะพี่น้อง เอ้ย ล่ะ อืม <laughs> Thank you for cookie. It's sweet. So sweet.
I sweet.
I know. Yeah. Today a lot of I would like to say hot today and tomorrow.
Huh?
Hot today and tomorrow. Tomorrow more hot.
Oh yeah, I know.
You look temperature.
Like over a hundred.
Could burn.
Yeah.
Uh-oh.
All right, I'll be back.
You should back. <laughs> You should back. มื้ออื่นฮ้อนขนาดเลยมื้ออื่นฮ้อนคัก อืม เบิ่งอัน temperature แล้ว บัดนี้ตอนฮ้อนฮ้อนโควิดก็สิไปละ เมืองไทยมันบ่อยู่ดอกมาฮ้อนฮ้อนเนาะ Texas ฮ้อนกระดักกระดอฮ้อนฮ้อน นะ เมืองแฮมพี่น้องอืมใส่ถุงมือเลยจังสะอาด ปิดปากพร้อม อืม หลายๆกับล้น อันนี้ ล้นขนมปัง เนี่ย เห็นบ่หน้าตาจังใดเห็นบ่ นั่นละ เอา อันนี้ใส่สามอัน เป็นมาอ้วนคักพี่น้องเอ้ย อืม YouTube กับ เดี๋ยวนี้มีคนหย่องจันมาคืองามแต่ว่านี่ จันมาคืองามแต่ว่างามแล้วนะ เพราะมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้ถอยหลังเด้ อืม ได้ขายเครื่องสำอางเว้ย เห็นบ่ ข้อยก็ได้ขายเครื่องสำอาง เอ้ย เจอกันไหมเจอกันไหมพี่น้องเจอกันไหมหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว อืม